หมูกระทะเป็นเพื่อนนะ
เดี๋ยวมา บรรเทา
ทำเสียงแบบนี้ต้องการอะไรฮะ
หิวปะ
ไม่อะ
ไม่อ่ะ เฮ้ย แกรู้ปะเนี่ยว่าร่างกายคนเราต้องการอาหารเพื่อขับเคลื่อนอ่ะ
ทำไงอะ
ก็ หมูกระทะก็คืออาหารไง
เวนิกา ถ้าเธออยากชวนเราไปกินหมูกระทะ ก็ให้พูดตรงๆมาแล้วก็พูดดีๆด้วยเพราะๆอ่ะเพราะๆแบบ อืม บรรเทา ไปกินหมูกระทะกับเราหน่อยนะ แบบนี้ไหนทำดิ
บรรเทา ไปกินหมูกระทะกับเราเถอะนะ
ทำเหมือน เอ ไอ เลยอ่ะเอาใหม่ดิเพราะๆอ่ะ
เพราะทำไมแกเรื่องมากขนาดนี้เนี่ย ได้
หมูกระทะเป็นเพื่อนนะ
เดี๋ยวมา
แล้วนี่ทำไมต้องมาร้านที่มันแบบหายากอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ยฮะ
ก็มันอร่อยไง แล้วนี่ ดูวิวสิจ๊ะ หายากนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้งวิวขนาดเนี้ย
แล้ว เมนี่อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
เมนี่ก็คือ มีนัด
ฮะ
กับผู้ชาย
เมนี่เหรอ
อ๋อใช่ไหมนี่ก็คิดเหมือนกันนะว่าใครอ่ะใครเป็นคนชวนเมนี่ออกไปไหนเนี่ยอยากรู้มาก
แล้วไอจีอ่ะได้ดูยัง เผื่อไปเจออะไรไง
จีเนียส
มีปะ
อืม ไม่เห็นอัพ story นะ แล้วก็ไม่ได้โพสต์รูปไม่เห็นอัพอะไรเลย
ไม่อัพเลยเหรอ
ไม่เห็นอัพเลย
โอ้ยทำไมไม่อัพเลยอ่ะ แต่เราอัพละกัน
ไม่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 
วันนี้คุณเวนิกามากินหมูกระทะครับ
ไม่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 น่าน่าไม่ได้จริงๆหน้ามันมากตอนนี้
อ่าได้แล้วเอามือออกมือออก เอามือออกก่อนเร็ว
ไม่สภาพไม่ได้เลยแค่หน้าฉันไม่ได้ตอนนี้
น่าได้แล้วจะกลัวอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เฮ้ยหัวหก เดี๋ยวหัวโขก
หยุดถ่ายรูปเลย
ขึ้นมาเร็ว
ไม่ถ่าย
ขึ้นมาเร็วเดี๋ยวหัวโขกไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ โอเค ห้ามถ่ายนะ
ไม่ถ่ายแล้ว กินต่อเลย
โอเค งั้นฉันอาร์ต
ไม่เอา
<laughs>
ไม่ชอบลงรูปก็รู้
แกล้งเล่น นะ
ขอถ่ายรูปเฉยๆได้ปะ
โอเค
หนึ่ง สองสาม
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เจ็บที่ใจมันไฟรักเธอ
ดูละครรักร้ายได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว
ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำร้ายกัน ได้ลง คนที่เคยเป็นความรักกลับเป็นเพียงแค่ความหลง เพราะรักคำเดียวทำคนให้พร่ำเพรื่อฉันหลงเชื่อเธอสนิทใจ